สวัสดีครับ วันนี้ครูดิวจะพาเรามาดูวิธีสอบสัมภาษณ์ยังไงให้ปังปุริเย่นะครับ ซึ่งการสอบสัมภาษณ์นั้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ภารกิจสำคัญสำหรับการที่จะคัดเลือกคนเข้าทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสมาถึงเราแล้วนะครับ เราควรจะแสดงความสามารถของเราอย่างมืออาชีพนะครับ โดยการสอบสัมภาษณ์เนาะสิ่งที่คุณครูหรือว่าพนักงานหลาย ๆ คนควรจะมีนะครับ อันดับแรกเลยก็คือจะต้องมีสตินะครับ และซ้อมพูดออกเสียง นะครับ ซึ่งคุณครูหรือว่าพนักงานทั่ว ๆ ไปเนี่ยจะต้องใจเย็นนะครับ ไม่ร้อนรนคิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะตอบคำถาม ทุกครั้งนะครับ แล้วก็พยายามลดความตื่นเต้นของตัวเองให้ดีนะครับ อันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีของแต่ละคนเนาะว่าจะกำจัดความตื่นเต้นออกไปได้ยังไงนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรจะมีรีซูเม่นะครับเรซูเม่หรือว่าประวัติส่วนตัวติดไว้ก็ดีเผื่อกรรมการขอดูข้อมูลในส่วนนี้นะครับ และในขณะที่มีการสอบสัมภาษณ์นะครับ ควรจะพูดให้ชัดถ้อยชัดคำและแสดงถึงความมั่นใจ อย่าพูดเสียงเบานะครับ เพราะการพูดเสียงเบาแสดงให้เราเห็นว่าเราขาดความมั่นใจในตนเอง และถ้าคุณครูที่กำลังจะสอบสัมภาษณ์นะครับ มีการเลือกใช้ระดับภาษาได้อย่างเหมาะสม ก็จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเราได้อีกนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ภาษาทั่วๆไปนะครับ ไม่สามารถเลือกได้ให้มัน perfect ขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ในส่วนนี้นะครับวิดีโอนะฮะที่จะมานำเสนอเนาะก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ กลัวมากที่สุดเลยก็คือประเด็นดราม่าเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอให้งดดราม่าก่อนนะครับ ขอให้งดดราม่าก่อนเนาะ กรรมการนะคะจะชอบถามคำถามเหล่านี้ หลายครั้งเวลาเขาจะสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาจะให้เราแนะนำตัวนะ มันก็จะเป็นการแนะนำตัวทั่วไปเพื่อให้ผู้รู้จักสมัคร ผู้อะไรนะกรรมการรู้จักผู้สมัครมากขึ้นนะฮะโดยปกติเนาะเราก็จะแนะนำตัวชื่อนามสกุลอายุการศึกษานะฮะประวัติการศึกษา ข้อมูลต่างๆนะครับ ทีนี้ถ้าจะแนะนำให้ปังปุริเย่เนี่ยสมมุติว่าคุณครูหลายท่านเพิ่งจบใหม่เนาะ คุณครูก็บอกว่าหลังจากแนะนำตัวเองเสร็จคุณครูก็อาจจะเสริมว่าในขณะที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เรามีการได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรพิเศษของมหาวิทยาลัยเพิ่มเติมไหม นะครับเพื่อที่จะให้กรรมการมองออกว่าณตรงนี้นะฮะเรามีอะไรที่พิเศษเหนือกว่าคนอื่น นะครับหรือเรามีการทำกิจกรรมจิตอาสาเข้าร่วมค่ายอาสาหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็พูดออกมาในส่วนนี้ได้เลยนะครับ แนะนำตัวอย่าพูดแค่ชื่อ นะครับนามสกุลอายุการศึกษาอะไรพวกนี้สั้นๆ มันแลดูเหมือนกันทั่วๆไปหมด มันดูไม่แปลกแหวกแนวออกไป นะครับ อันที่ 2 เล่าประสบการณ์ทำงาน สำหรับคุณครูที่จบใหม่ประสบการณ์ทำงานอาจจะยังไม่ค่อยมี แต่คุณครูสามารถเล่าในส่วนของประสบการณ์ที่ผ่านการฝึกสอนออกมาได้ เช่น กรรมการถามว่าไหนคุณลองเล่าประสบการณ์ทำงานมาสิ เราก็บอกว่าเนื่องจากเป็นบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาใหม่ ดังนั้นประสบการณ์ทำงานอาจจะยังไม่มี แต่ว่ามีประสบการณ์ในการฝึกสอน คุณครูก็เล่าไปว่าในการฝึกสอนของคุณครูเนี่ยคุณครูได้พบเจออะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้าง ได้เจออะไรสิ่งที่ดีๆ ที่สามารถนำมา apply ในการทำงานของคุณครูในครั้งนี้ได้ คุณครูก็ไล่ให้เขาพูดผิดเล่าให้เขาฟังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ อยู่ที่แต่ละบุคคลเลยนะครับ ว่าคุณครูพบเจออะไรมาบ้าง อันนี้ก็เล่าพยายามเล่าให้เป็นกันเองนะฮะและกรรมการจะรู้สึกว่าอ๋อเป็นกันเองไม่ซีเรียสแล้วก็จะทำให้บรรยากาศการสัมภาษณ์ในวันนั้นนะฮะไม่กดดัน เนาะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้ขอแนะนำนะครับ ขอแนะนำอีกคำถามหนึ่งนะครับ กรรมการก็ชอบถามว่าทำไมอยากประกอบอาชีพนี้ สมมติคุณที่สอบภาคคอของครูเนาะ คุณครูโดยส่วนใหญ่นะคะเท่าที่เจอหรือเคยเห็นข้อมูลเนี่ยก็จะบอกว่าเพราะรักเด็กเพราะ ชอบสอนอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วถ้าจะตอบให้มันว้าวเนาะคุณครูก็จะต้องบอกว่ามันมีอะไร ที่คุณครูรู้สึกว่ามันว้าวกว่า2ข้อนี้ นะฮะว้าวกว่า2ข้อนี้เช่น นะครับอยากจะส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กอยากจะพัฒนาการเด็กพัฒนาเด็กให้เต็มศักยภาพของเขา นะครับซึ่งการพัฒนาเด็กให้เต็มศักยภาพเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเพราะว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างระหว่างบุคคลอะไรแบบนี้คุณครูก็เล่าออกไป นะครับที่มันมีเหตุผลที่ต่างยิ่งเราแปลกอะฮะกรรมการก็จะเห็นว่า คนนี้ดูแปลกกว่าเพื่อนนะแสดงว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาเนี่ยหรือพูดง่ายๆก็คือทำการบ้านมาดี ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงสาเหตุที่ลาออกจากงานเก่าอันนี้ถ้าเป็นพนักงานบริษัทส่วนใหญ่ก็จะถามบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นการสอบภาคคอของคุณครูเนี่ยคำถามนี้ไม่น่าจะถาม หรืออาจจะมีถามบ้างก็ได้นะฮะคุณครูอาจจะตอบไปในเชิงของลักษณะที่บอกว่า อยากจะทำไมฮะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาความรู้ของตนเองหรือว่าส่งเสริมอะไรก็ว่าไป นะครับก็ชี้แจงว่านี่คือเหตุผลจากการลาออกหรือใครมีเหตุผลที่ดีกว่านั้นก็สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็จะพยายามพูดกลางๆไว้เนาะไม่ได้พูดชักจูงหรือชี้นำให้มันดู เด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกกรรมการชอบถามก็คือจุดเด่นจุดอ่อนของตัวเองนะฮะหรือจุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็งเนี่ยคุณครูก็บอกเลยว่าคุณครูมีข้อดีอะไร สามารถทำอะไรได้บ้าง นะฮะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้อย่างดี Word Excel PowerPoint เป๊ะ นะครับสามารถใช้ Canva ได้ดีเทคโนโลยีนี้เก่งพูดภาษาอังกฤษได้ระดับ Fluently นะครับ ส่วนจุดอ่อนเนี่ยอันนี้ขอเน้นย้ำนะว่าจุดอ่อนคุณครูก็อย่าบอกจุดอ่อนของตัวเองแต่มันมีวิธีการบอกจุดอ่อนของตัวเองให้กลายเป็นจุดแข็งได้อย่างเช่น จุดอ่อนของผมก็คือผมเป็นคนที่ใจร้อน เมื่อไหร่ได้รับงานมาแล้วนะฮะจุดอ่อนก็คือจะมีความใจร้อน จะพยายามเร่งรีบทำงานให้เสร็จทันตามที่กำหนด เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นความใจร้อนเนี่ยจริงๆมันคือจุดอ่อนเนาะ จุดอ่อนใจร้อน แต่พอเราใจร้อนในการทำงานเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยอยากทำให้งานเสร็จลุล่วงไปด้วยดี มันกลับกลายมาเป็นจุดแข็งของเราแทนนะครับ หรือจุดอ่อนของผมก็คือผมเป็นคนชอบแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมเอามากๆ เพราะผมเห็นว่าการแสดงความคิดเห็นเป็นการระดมความคิดเห็นจากคุณครูหลายๆท่าน ซึ่งจะส่งผลให้การทำงานออกมาได้ดีที่สุด เห็นไหมฮะ การแสดงความคิดเห็น พูดง่ายๆก็คือคนชอบพูดเนาะ แต่พูดในที่นี้เนี่ยเป็นการพูดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการดีเบตให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ มันก็จะพลิกกลายเป็นจุดแข็งทันที เพราะฉะนั้นถ้ากรรมการได้ฟังแล้ว ส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาน่าจะชื่นชมคุณครูนะฮะ โอเคเนาะ ต่อไปเขาก็จะถามว่าคุณรู้จักองค์กรดีแค่ไหน หรือว่ามาสัมภาษณ์เนี่ยรู้จักดีแค่ไหน การที่เราทำความรู้จักหรือว่าสืบข้อมูลขององค์กรนั้นไปก่อน มันแสดงให้เราเห็นว่าเรามีความตั้งใจสนใจเกี่ยวกับองค์กรนั้นๆ ซึ่งส่วนนี้กรรมการก็มองได้เลย ถ้าเราตรวจสอบได้เช่น ผมอยากจะไปบรรจุที่โรงเรียนนี้ เพราะโรงเรียนนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 อาคารเป็นยังไงอะไรยังไง แสดงว่าเราทำการบ้านมาดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็เลยสื่อให้เราว่า แสดงว่าเราอยากไปที่นั่นจริงๆ เราถึงมีการเตรียมข้อมูลมาให้พร้อม ซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนดีนะครับ ยิ่งถ้าบอกได้ตั้งแต่ผู้บริหาร บอกชื่อของผู้บริหารทั้งทีมได้ แนะนำอะไรได้ อันนี้ก็จะยิ่งดีมาก คุณครูเคยเห็นไหมฮะ ละครหลายๆเรื่อง จะเห็นว่ามีพนักงานใหม่เวลาไปสมัครงานพาร์ทไทม์ ไปด่าผู้บริหารหรือตำหนิผู้บริหารของร้านอาหารในละครนะฮะ ซึ่งก็คือหมายความว่าอะไรฮะ เขาไม่ได้ทำการบ้านมาก่อน เขาไม่รู้ว่าใครคือผู้บริหาร ใครคือคนใหญ่คนโตของสถานที่แห่งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีมาก และสุดท้ายนะฮะ สิ่งที่มุ่งหวังในการทำงาน แน่นอนครับ เขาก็จะถามว่าถ้ามาทำงานแล้วเนี่ยคาดว่าจะทำอะไรได้บ้าง ในส่วนของคนเป็นครูเนาะเราก็จะตอบว่า 1 เราก็สามารถมีความมุ่งหวังที่อยากจะพัฒนานักเรียนส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางด้านนั้นด้านนี้ก็ว่าไป อยากจะลดความเหลื่อมล้ำของคุณภาพการศึกษา อยากจะพัฒนาตรงนี้เติมตรงนั้นนะครับ เราก็อธิบายไปนะคะและสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนนี้ก็คือคุณครูอธิบายเหตุผลด้วยครับ เพราะหลายท่านเช่น อยากจะสอนให้เรียนเก่งขึ้น ก็คือพูดแค่นี้แล้วก็ไม่มีเหตุผลอธิบายต่อเลย นะครับ เพราะฉะนั้นการอธิบายเหตุผลเนี่ยเป็นการ อธิบายสิ่งที่มันอยู่ในใจเรา แล้วเราอยากจะให้มันเกิด ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้มันเกิด แต่คำตอบที่คุณครูตอบควรจะมาจากใจจริงนะฮะ ไม่ควรจะมาจากการเฟก เพราะเมื่อไหร่เราเฟกปุ๊บ สีหน้าแววตาท่าทางกรรมการเขารู้ทันทีว่า อันเนี้ยพยายามตอบให้กรรมการรู้สึกดี แต่ถ้าคนที่ตอบมาจากใจฮะ สีหน้าแววตามันจะออกมาอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระวังส่วนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เคยเจอมาแล้วก็สั่งสมมานะครับ ขออย่างเดียวก็คือ หวังว่าจะไม่มีประเด็นดราม่าสำหรับเรื่องนี้เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรที่ดีกว่าสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ถือว่าวิดีโอชุดนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด ในส่วนของนะครับการสอบสัมภาษณ์ยังไงให้ปังปุริเย่โดยครูดิวนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้กับ คณะครูนะฮะอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเป็นเพื่อนๆเนี่ยไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ